พอข้าวเริ่มแห้งแล้วก็ใส่น้ำตาลได้นะทุกคน คนให้เข้ากันเนาะ สองสีเลยนะทุกคน อ่า ตัวนี้ดอกอัญชันเนาะ ตัวนี้บ่ได้ใส่สีหยัง นี่เนาะทุกคนใบตองที่เราตัดมาแล้วตากแดดให้มันแห้งแล้วเนาะ <laughs> หากก็มาตัดหัวตัดก้นออกเป็นแบบนี้เนาะ เพื่อเราสิห่อเนาะ สบายดีทุกคน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sommaly Channel คือกันเนาะวันนี้จะพาทุกคนนี่มาห่อข้าวต้ม <laughs> อย่ามาห่อกันเลยนะ มื้ออื่นใส่บาตรเข้าพรรษาเนาะ <laughs> ใส่กล้วยเนาะ วันนี้เราจะใส่กล้วย นี่นะทุกคน <laughs> อ๋อบ่อยากงามปานใด <laughs> เอาสิ่งใส่กัน ใส่สิ่งเข้าไปนะ นี่เนาะทุกคน ตัวนี้ เป็นสีแบบนี้ <laughs> ใส่ดอกอัญชันเนาะ แบบนี้ ใส่กล้วยนะ นี่ <laughs> อาจจะออกมาแบบนี้นะทุกคน ห่อบ่อยากงามปานใด อืม ใส่กล้วย นางฮออยู่บ่ปากบ่ตีกเนาะ ใส่แบบนี้ บางบอนเขาก็สิเอา บางบอนเขาก็เฮ็ดแบบนี้เนาะก็คือ เอาสองอันนี้ใส่กัน <laughs> แล้วก็เอาตอกมามัดแต่ว่า เราเฮ็ดแบบนี้เนาะ <laughs> นี่ดี นี่ดี ฝนก็สิตกเด้ออยู่เนาะทุกคน นั่นนี่ฝนมาแล้วเนาะ <laughs> ฝนตกดินเด้ออยู่คู่มื้อมื้อนี้ มื้อนี้ก็ตกแต่เช้าพู้นเนาะ ดินเด้อ ดินฝนตกใส่เข้าพรรษา <laughs> นี่ทุกคน <laughs> แดดแล้วเนาะเอาห่อแดดนะ แล้วเราจะเอาไปนึ่งกันเนาะบัดนี้
โอ้
เอาออก เลือด นี่ทุกคน สุกแล้วเนาะข้าวต้มค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะให้เบิ่งเนาะทุกคน <laughs> อ้า ยังหอนอยู่เลย ยังหอนอยู่ อืม โอ้หอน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  อันนี้ดอกอัญชันเนาะทุกคนสี เอาดอกอัญชันนี่ ใจกว่า นี่ทุกคน <laughs> สุกแล้วเนาะเราจะมาชิมให้ทุกคนเบิ่งกินนำกันเด้อ
เจ็บท้อง กินแล้วก็เจ็บท้องออกมา
หวานกว่าแซ่บ <laughs> อืมครับ
เจ็บท้องมาก
หวาน อืม หอน อืม
ต้องงาน
เบื่อ โอเคนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อบ๊ายบาย